หนุ่มไทยคนแรกของวงและของค่าย ผู้ที่มีความสามารถในทุกด้านแบบ all around ของจริงอย่างเตนล์ ชิตพล ลี้ชัยพรกุล สมาชิกจาก NCT อยู่ในยูนิตของ WayV ผู้ที่แบบเป็นกลุ่ม trainee ที่โหดที่สุดมากในช่วงเวลานั้น โดยพี่เตนนะคะเกิดวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าเก้าหก กรุ๊ปเลือด A มี เอ็ม บี ที ไอ นะคะเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ เข้าฝึกในค่าย เอส เอ็ม Entertainment นะคะในปี สองพันสิบสาม และได้เดบิวต์นะคะเป็นสมาชิกของ NCT ในปี สองพันสิบหก คือเอาจริงๆอ่ะพี่เตนนะคะเป็นหนึ่งในสมาชิก ห้า คนแรกของจักรวาล NCT โดยก็ว่าได้นะคะ โดยพี่เตนนะคะเปิดตัวมาในเพลง The Seven Sense ในยูนิตของ NCT U พี่เตนนะคะเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Variety เอ็ม ซี Mentor คือแบบเป็นที่สุดของทุกอย่างในวงการแล้ว แล้วก็พี่เตนนะคะเป็นคนที่เก่งด้านภาษามาก คือเรียนเก่งในด้านภาษาแบบสุดๆไปเลย วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพี่เตนนะคะ มัชชะก็เลยจะมาแนะนำเพลงที่มัชชะชอบแบบเสียงพี่เตนมากๆ กับเพลงแรกเลยดีกว่าค่ะ เพลงนี้นะคะ ขอบอกได้คำเดียวว่าฟังเพลงไม่เท่าไหร่เจอ stage เข้าไปคือแบบ อือหือ พี่เตนคือจึ้งมากกับเพลง Nectar
Oh yeah yeah yeah. Give me that nectar. 当你朦胧夜晚之中孤独的干渴。Give me that nectar. Give me that, give me that, give me that.
เพลงที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นโซโล่ของพี่เตนนั่นเอง แต่ว่าเป็นเอ่อ station แบบ NCT Rap ของพี่เตนนะคะ กับเพลง Birthday
Like tonight's your birthday. Every second, every minute, make me wanna celebrate it.
คือเพลงนี้บอกได้คำเดียวว่าแบบโหลายเต้นกันดีมากๆ และเพลงที่สามนะคะ ในเมื่อแบบเออคนอย่างพี่เตนคนไทยอย่างเราค่อนข้างร้อนแรงใช่ไหมคะทุกคน การที่มีแบบงาน Water Bomb นี่ถือว่าดีสุดๆแล้วแหละ แล้วในงาน Water Bomb นะคะ พี่เตนก็ได้หยิบเพลงเพลงนี้ไปคือแบบโหลายเต้นอะไรจะสวยขนาดนั้นกับเพลง Water
Can you please be my water, water, water? Be my water, water, water.
และเพลงสุดท้ายค่ะ คือแบบอันนี้คือตกใจมากเพราะว่าสมาชิกจากวง G-Idle อย่างมินนี่นะคะ ได้เอาพี่เตนไปร่วม collab หรือไปร่วม feat ในเพลงของเขานั่นเอง เป็นเพลงในอัลบั้มชื่อเพลงว่า Obsession
Obsessed with only you.
คือแบบไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะได้เห็นคนไทยที่แบบเป็นคนไทยอ่ะเออมาร้องเพลงด้วยกันอ่ะคือมันดีมากๆวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพี่เตนนะคะใครนะคะที่ยังไม่ birthday ก็ต้องไป birthday พี่เตนนะคะได้ทางที่ ไอ จี เว่ยป๋อหรือทาง X นะคะทางค่ายเนี่ยเขาจะมีการโพสต์รูปและให้เราไป Happy Birthday พี่เตนนั่นเองก็บอกได้คำเดียวว่าเราต้องภูมิใจเพราะพี่เตนนะคะเป็นคนที่แบบสร้างชื่อเสียง K-pop แล้วเป็นคนไทยแบบที่ได้เดบิวต์แรกๆของค่าย เอส เอ็ม Entertainment ด้วยคือแบบดีจริงๆพี่เตนคือเพชรเม็ดงามแบบสุดๆใครยังไม่ติดตามก็อย่าลืมไปติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นวันเกิดใครอาชาขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย